อืม ป๊าดอืมจุ่มลงไปเลยเนาะ อือหือ อืม สวัสดีจ้ามื้อนี้พ้อกับตั้มมี่คือเก่าค่ะ มื้อนี้ค่ะ ได้หมึกมาบักใหญ่หนึ่งมึงเนี่ยหมึกไข่ว่าสิเอามาราดน้ำปลาร้าแซ่บๆแซ่บๆได้มาจากร้านยำโคตรแซ่บคือเก่าอื้อ นะเขย่าขวดก่อน นี่ราดน้ำไปเลย ราดน้ำไปราดไปเลยบู๊ย ฉ่ำๆตัวบักใหญ่ ตัวละโลมั้งเนี่ย เออ เนี่ย มาสูแมงวัน เอาเก้าอี้มานั่งนำกันมา สูจะสูตอมดูหลายเว้ย โอ้ หมูจักเขาพรรษาออกพรรษาเนาะสูเนาะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ ป๊าดโถอุ้ย หัวหลุด <laughs> เอากินหัวก่อนก็ได้ มาให้เฮากินแล้วก็กินจุ่มลงไปนี่เอา จุ่มแล้วก็จิ้ม จุ่มแล้วก็จิ้ม อืม อืม โคตรแซ่บ แล้วแต่ อืม มึงเนี่ย ของมองไง อืม ป๊าด โถ อืม จุ่มลงไปเลยเนาะ อือหือ เนี่ย อืม ป๊าด มันหมึกอหย่างมาขึ้นใหญ่แท้เนาะ ป๊าดจิโถ ต้องใช้กรรไกรแล้วแหละ เนาะ ตัดออกก่อนอืม อืม หมึกไข่แบบไข่เน้นๆเลย ดูสิทุกคน ไข่แบบล้นๆ อือหือ เดี๋ยวตั้มขอเอาหลังมันออกก่อน มันหลังมันยาวนะ อืม ไปดูอ๋อชูไหมพี่ชู แมงวันไหม ออกพรรษาเขาพรรษากับบ่เว้นเลยเนาะ หือ อืม กับ อืม สาใจแห้ง มาจากร้านยำโคตรแซ่บคือเก่า อยากกินหยังมันก็จัดให้ สั่งเลย อยากบอกว่า หาอันปลาหมึกไข่ให้พี่แนวสั่น จัดมาโหลดตัวละโล แบบจุกๆ อือหือตัวหนึ่งตัวโลอีหลีบ่ได้โพดเด้อค่ะ อือหือ สูมา มาน้ำกันเลยเร็ว มา มา น้ำให้ น้ำให้แมงวันก่อนค่ะ อยากกินน้ำ ปวดพออืมหอมยันแจ๊บจับ อืม ป้าก็ห้องแบบเนี้ย สดชื่น มึงเนี่ย มือใคร อืม จุ่มลงไปแล้ว อือหือ แป๊บ อือหือ สะใจ อืม เอาดูข้างหลังมันออกกันด้วยค่ะ นี่ เรียบร้อย ปลาหมึกกับแมงวันเข้ากัน มานำกัน อืม อืมเสิร์ฟเสริมเลยเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่า มันเป็นอาหารทะเลแล้วก็มันตัวใหญ่นำนะ ถ้าตัดก็สิเสิร์ฟเสริมคือเก่าล่ะนะ เดี๋ยวจะเข้าไปล้างมือเที่ยวเนาะ กราบขอโทษขออภัยนำเด้อ เอาอืมครับลมว่อยๆฝนกำลังสิตกค่ะ เราสิกลับเครื่องไปหาพ่อมื้อนี้ได้ยำหาไข่ สั่งยำหาไข่มา ลงรถทัวร์ รถทัวร์ไอ้ยโสมาอุบลนะ เราสิเอาไปให้พ่อคำกินนำ คือกันก็ได้สั่งปลาหมึกมานำสองตัว โอ้บักม่วงคือแซ่บแท้ ช่วงนี้สิเป็นเมนฤดูใดบุนี่แบบ อยากจะกินแต่แนวแบบแซ่บๆนะ เอาราดลงไปโลดอู้ หือ อืม อืมครับ อืม กินเสร็จก็บักม่วงโคตรแซ่บเลยค่ะ โคตรแซ่บสมตือ อันนี้มันเป็นหมึกไข่นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดูไข่ ไข่ข้างใน ตั้มก็บ่ค่อยได้กินแห้ง เอ้ย ตั้มก็บ่ค่อยได้กินแบบ ยำหรือว่าปลาหมึกที่มันแน่นแบบนี้ตัวใหญ่แบบนี้จักเทื่อนะ เบิ่งสิตัดให้เบิ่ง กรรไกรก็ยังบ่ล้มอ่ะ อืม ปาด เอา <laughs> จุ่มลงไป อืม โอ้ อ่ะ อือหือ อือหือ อือ อีพ่ออีแม่เอ้ย เต็มปากเต็มคำ อืม ปาดทีเดียว ข้าวโพดก็ให้มาแต่ว่าตำบ่ได้เอาใส่ เอาให้ลูกกิน <laughs> ประดับ <laughs> อืม ฝนสิตกใส่ ออกพรรษาเนาะ เนาะมันสิบ่หน้าฝนแล้วค่ะ ปีนี้ แต่ว่ามันหนาวช้าพี่น้องว่าบ่ หนาวช้ากว่าซุปี แต่ถ้าหนาวช้าๆแบบเนี้ย พู้นล่ะ รอๆพวกกุมภา มีนา ต้นต้นมีนา หนาวฮอดพู้นล่ะ อืม อืม บักม่วงเข้ากันแรง อื้อ หอมสิเข้าปากอยู่ อื้อ วันก็ได้ <laughs> เอ้า ไข่หลุด <laughs> เนี่ยไข่ใหญ่หลาย โอ๊ย อืม อย่าว่ากันเนาะพี่น้อง รายงานซอยกันดีกว่า อาหารทะเลแหละไม่ค่อยเข้ากันปานใด ออกพรรษาอะ ก็สิไปกินน้ำยาข้าวปุ้นอยู่เรือน พอได้ปลาข่อใหญ่มาตัวบักใหญ่หนึ่ง อืม อืม คือสะใจอะ โอ๊ย ร้านยำโคตรแซ่บเด้อค่ะ สาขายโสธร เพิ่นสิขายดีพวกยำห้าไข่พวกทุกอย่าง ถ้าผู้ใดไปทางพู้น แวะเวียนได้โลด ตรงข้ามกิจเจริญมอเตอร์ สาขายโสธร ถนนเส้นหลักนี่ล่ะ ถนน อ่า แจ้งสนิทนะ ถนนอุบลเขื่องใน อุบลยโสเนี่ย ตรงไปโลด ฮอดกักโลด ร้านบักใหญ่ จำไปมาแล้ว เราสิไปอีกอยู่ เป็นร้านยำที่แบบว่าลงตัวอะ คือแซ่บ บ่แซ่บแต่มากินดู๋แล้วก็ อันนี้รีวิวจากใจนะ คือแบบ เรากินดู๋ เราก็อยากให้คนทางอื่นได้กินนำ เพราะว่าเขาส่งทั่วไทยค่ะ หือ อืม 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 อร่อยเนาะ อืม มึงไง อืม เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตล้างมือก่อน จะกินน้ำ กินอาหารทะเล กินอาหารพวกญี่ปุ่นหรือว่าพวกอะไรแบบเนี้ย มันก็สิมีเลอะแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง กะกราบขอโทษขออภัยนำเด้อ ผู้ใดอยากจะกินแบบตั้มเนี่ย ไปโลด ผู้ใดอยากอยากจะกินที่ร้านเขาเลย จะเป็นร้านยำโคตรแซ่บยโสธร ตรงข้ามกิจเจริญมอเตอร์ ถนนแจ้งสนิทนะคะ อุบล ยโส ร้อยเอ็ดเนี่ย เส้นนี้แหละ ได้เลย ไปฮอดจอดกักขัง ฝั่งซ้ายมือ จอดบ่ต้องยูเทิร์นใส่เลยไปตรงอย่างเดียวนะคะ อยากจะสั่งออนไลน์กินก็ได้ เนี่ย แต่ว่าตั้มบ่แน่ใจว่ามันจักบาท เพราะตั้มสั่งมารวมกับยำห้าไข่นะคะ ยำห้าไข่เขาเริ่มต้นที่หกร้อยกว่าบาท อันนี้รวมส่งแล้วนะคะ เอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ กะมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ อยากให้ตั้มกินแบบนี้ดูๆกะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า